นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับหลั่งไหลมาเที่ยวชมจังหวัดจันทบุรีตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงนี้ดูคึกคักมากขึ้นครับ ในวันหยุดพิเศษซึ่งเป็นวันพืชมงคลในวันนี้ประชาชนและนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีกันอย่างคึกคักเพราะนอกจากในช่วงนี้จังหวัดจันทบุรีจะมีงานมหกรรมทุเรียนโลกที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวในจังหวัดได้แล้วยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งที่นักท่องเที่ยวสามารถไปเที่ยวพักผ่อนได้เช่นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนั่นเอง อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วหรือที่คนทั่วไปเรียกว่าน้ำตกพลิ้วมีพื้นที่ครอบคลุมท้องที่อำเภอเมืองอำเภอแหลมสิงห์อำเภอขลุงและอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีประกอบด้วยป่าที่สมบูรณ์เทือกเขาสูงสลับซับซ้อนเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารหลายสายและมีเอกลักษณ์ทางธรรมชาติ คือน้ำตกพลิ้วที่สวยงามมีน้ำตกตลอดปีเป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไปซึ่งอยู่ห่างจากจังหวัดจันทบุรีประมาณ 14 กิโลเมตรถนนลาดยางตลอดสายทำให้สะดวกสบายในการไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจมีเนื้อที่ประมาณ 134 ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ 84,062 ไร่ และนอกจากนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับน้ำตกที่มีความสวยงามและเย็นชื่นใจแล้วนักท่องเที่ยวจะยังได้สัมผัสกับปลาพลวงหินซึ่งเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในลำธารธรรมชาติที่มีน้ำใสไหลตลอดปีเป็นปลากินพืชขนาดตัวยาวประมาณ 50 เซนติเมตรในลำธารและอ่างน้ำของน้ำตกพลิ้วมีฝูงปลาพลวงอาศัยอยู่เป็นหมื่นตัวสร้างความตื่นตาตื่นใจแก่นักท่องเที่ยวที่ได้มาพบเห็นและนิยมที่จะนำผักให้เป็นอาหารปลา และอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งก็คือ Oasis Sea World อำเภอแหลมสิงห์ได้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาชมการแสดงของโลมาแสนรู้ซึ่งเปิดให้ชมทุกวันซึ่งผู้ที่เข้าชมต่างตื่นเต้นเร้าใจน่ารักและอบอุ่นของโลมาแสนรู้นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างพี่เลี้ยงและโลมาในสกีโลมาชื่นชมพละกำลังและความแข็งแรงของโลมาในโลมาสปินนิ่งโชว์ สนุกสนานกับการเป็นนักเต้นเท้าไฟของโลมาในโลมาแดนซ์และการแสดงอื่นๆของโลมาพันหัวบาทและโลมาพันปากขวด อีกกว่า 30 รายการ นอกจากนี้ยังได้มีการเล่นน้ำกับโลมาเป็นอีกประการหนึ่งในชีวิตของนักท่องเที่ยวผู้รักโลมาแบบแนบชิดจับได้กอดได้แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยด้วยประสบการณ์ในการเพาะเลี้ยงโลมาพันธุ์ไทยกว่า 20 ปีเพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในดวงใจของท่านผู้ชมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ Oasis Sea World ได้พัฒนาและปรับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆภายในเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของนักท่องเที่ยวเพื่อให้ได้สัมผัสกับความน่ารักและความฉลาดของโลมาไทยพร้อมกับเพิ่มกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวได้ใกล้ชิดกับโลมารวมไปถึงมุมอื่นๆภายใน Oasis Sea World ที่นักท่องเที่ยวจะได้ใช้เวลาในวันพักผ่อนได้อย่างคุ้มค่านอกจากจะมีการแสดงโชว์ของโลมาแล้วยังมีการโชว์การฝึกซ้อมโลมาสีชมพูให้ได้ชมอีกด้วย ภายใน Oasis Sea World จะมีกิจกรรมตื่นตาตื่นใจและพักผ่อนสบายๆริมทะเลสาบ สัมผัสบรรยากาศของป่าชายเลนที่สมบูรณ์ ถ้ำปลาการ์ตูน ชมความงามของปลาการ์ตูน ปลาอลิเกเตอร์ และปลาสวยงามนานาชนิด สำหรับ Oasis Sea World มีพื้นที่กว่า 68 ไร่ เป็นสถานที่เพาะพันธุ์และอนุรักษ์ปลาโลมาในน่านน้ำจันทบุรี ซึ่งมีอยู่ 2 พันธุ์คือ พันหัวบาทและพันหัวขวด ซึ่งการแสดงของโลมาจะให้มีให้ชมทุกวันนะครับ วันละประมาณ 5 รอบ วันธรรมดามีรอบ 9 นาฬิกา 11 นาฬิกา 13 นาฬิกา 15 นาฬิกา และ 17 นาฬิกา วันเสาร์อาทิตย์นะครับ เพิ่มรอบเวลา 7 นาฬิกา อัตราค่าเข้าชมนะครับ เด็ก 50 บาท ผู้ใหญ่ 90 บาท ชาวต่างประเทศ 180 บาท นอกจากนี้ยังมีแพสำราญท่องนาทีที่บริการนำนักท่องเที่ยวชมทัศนียภาพ บริเวณปากแม่น้ำแหลมสิงห์ ซึ่งมีบริการอาหารและเครื่องดื่มบนแพด้วย สอบถามรายละเอียดได้ที่ 039 399 015 039 363 238-9 หรือที่ www.oasisseaworld.net
ไปเที่ยวที่เกาะช้างมาแล้วก็แวะที่นี่ครับ ก็ดีครับ <laughs> แปลกดี ก็ประทับใจปลาโลมาแสนรู้ครับ ก็อยากจะชวนมาเที่ยวกันนะครับ เพราะว่า ปลาแสนรู้ที่เมืองไทยก็ ไม่ค่อยเห็นจะมีนะครับที่ฝึกไว้ ก็ที่นี่ก็ เป็นฝึกได้ดีครับครับผม